สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้ผมยังอยู่กับรถยนต์ อีโคคาร์ Toyota Yaris ในรูปแบบแบบรถยนต์ Hatchback ห้า ประตู รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Sport Premium นะครับ ซึ่งตั้งราคาไว้ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทครับสำหรับตัวรถ รถคันนี้นะครับก็ยังติดตั้งชุดตกแต่งเข้ามาด้วยเป็นชุดตกแต่งที่เรียกว่า Flash ทู Package Flash ทู Package ก็จะมีทั้งกล่องคันเร่งไฟฟ้า แล้วก็ชุดตกแต่งรอบคันครับ ราคาของชุดตกแต่ง Flash ทู Package ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย บาทถ้วนครับ ราคาตรงนี้นะครับก็ยังสามารถนำมาคำนวณเป็นยอดผ่อนรายเดือนได้ด้วย ซึ่งจะมีราคาเพิ่มขึ้นจากยอดผ่อนรายเดือนอีก สองร้อยยี่สิบแปด บาท เท่านั้นเองครับ เรียกว่า สองร้อยยี่สิบแปด บาทที่เราผ่อนเพิ่มเติมเข้าไปก็จะได้ทั้งชุดแต่งเข้ามา รวมถึงกล่องคันเร่งไฟฟ้า Active Speed ซึ่งสามารถปรับได้ถึง เก้า ระดับด้วยกันครับ นอกจากดีไซน์การตกแต่งที่ดูสปอร์ตรอบคันแล้ว ชุดตกแต่ง Flash ทู Package ที่ติดตั้งเข้ามานะครับก็จะดูสปอร์ตหรือว่าเพิ่มความสปอร์ตเข้ามาอีกเล็กน้อยครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ครับชุดตกแต่งบริเวณสปอยเลอร์ด้านล่างนะครับดูสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็ตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวครับชุดตกแต่งตรงนี้เป็นชุดตกแต่งสีดำมันนะครับเรียกว่าตัดกับสีตัวรถได้ดีเลยทีเดียวครับส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะเป็นสเกิร์ตสีดำนะครับด้านข้างก็จะนี่ครับแอบสปอร์ตเล็กๆสเกิร์ตไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย แต่ว่าดีไซน์ดูลงตัวแล้วก็ดูเรียบหรูดีครับ ส่วนล้อแม็กนะครับในรุ่นท็อป sport premium รุ่นนี้ก็จะเป็นล้อขนาด สิบห้า นิ้วเป็นล้อลายก้านสี two-tone นะครับจะมาพร้อมกับยางขนาด หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ครับส่วนอื่นๆนะครับนี่กระจกมองข้างก็จะเป็นกระจกสีดำมันมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว แล้วก็สามารถปรับพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเช่นกันครับนอกจากนี้มือเปิดประตูบริเวณฝั่งคนขับก็จะติดตั้งปุ่มที่เรียกว่า Keyless Sensor เข้ามาด้วยครับนี่ครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้รีโมทก็ยังเปิดปิดประตูฝั่งนี้ได้ด้วยครับส่วนรายละเอียดอื่นๆหลังคาเป็นสีดำมันนะครับเป็นรุ่นท็อปหรือว่ารุ่น sport premium อยู่แล้ว นอกจากนี้เสาอากาศด้านหลังก็จะเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามที่ติดตั้งเข้ามาด้วยเช่นกันครับ ชุดตกแต่ง Flash ทู Package ด้านหลังก็จะมีนี่ครับสปอยเลอร์ด้านหลังตกแต่งเข้ามาด้วยเป็นรูปแบบแบบสี two-tone แล้วก็สปอยเลอร์ด้านหลังก็จะ ออกแบบหรือว่าตกแต่งที่เรียกว่า Diffuser นั่นเองครับก็จะมีความแตกต่างกันชัดเจนสำหรับชุดตกแต่ง Flash ทู Package เมื่อเทียบกับชุดตกแต่งแบบ Urban Package นะครับก็จะมีความต่างกันพอสมควรเพราะว่า Urban ก็จะมีการตกแต่งในสไตล์ Crossover แต่ว่ารุ่นนี้ก็จะตกแต่งในสไตล์ Motorsport มากขึ้นครับสปอยเลอร์ด้านบนนะครับก็จะตกแต่งหรือว่าออกแบบเป็นสีดำมัน Gloss Black เหมือนกับสีหลังคาทุกอย่าง นอกจากนี้นะครับไฟเบรกดวงที่สามดีไซน์ไฟเบรกดวงที่สามเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ทั้งดวงด้านหลังก็ยังติดตั้งกล้องเข้ามาด้วย Yaris โฉมใหม่หรือว่า Toyota Yaris โฉมใหม่นะครับได้รับการติดตั้งกล้องด้านหน้าแล้วก็กล้องด้านหลังเป็นกล้องบันทึกภาพนะครับตรงนี้ก็จะเพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนหรือว่าการขับขี่ได้มากยิ่งขึ้นด้วยครับ เอาละครับ เราจะเริ่มทำการทดสอบ Toyota Yaris ในรุ่นตกแต่งด้วยชุดตกแต่ง Flash ทู Package เข้ามา รุ่นนี้มีกล่องเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้าที่เรียกว่า Active Speed เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ สอง รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกก็จะเป็นการเปิดใช้กล่อง แล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบก็จะเป็นการไม่ได้ใช้กล่องนะครับ มาดูผลทดสอบนะครับว่าแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับ อัตราเร่งในช่วงเร่งออกตัว ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ หกจุดศูนย์ วินาที และปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ หกจุดสอง วินาทีครับ ด้านอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดใช้กล่องวัดได้ สิบสามจุดสาม วินาที และปิดใช้กล่องวัดได้ สิบสามจุดแปด วินาทีครับ ด้านอัตราเร่งควอเตอร์ไมล์ เปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ สิบเก้าจุดสอง วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ และปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ วัดได้ สิบเก้าจุดสี่ วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ด้านอัตราเร่งทางยาว ศูนย์ถึง หนึ่งพัน เมตร หรือว่า หนึ่ง กิโลเมตร เปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ สามสิบสี่จุดเจ็ด วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้าจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ สามสิบห้าจุดหนึ่ง วินาทีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ วัดประสิทธิภาพในช่วงเร่งแซง ช่วงเร่งแซงในเมือง หกสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ เจ็ดจุดสาม วินาที และปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ เจ็ดจุดหก วินาทีครับ และช่วงเร่งแซงนอกเมือง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ สิบจุดสอง วินาที ปิดใช้กล่องคันเร่งไฟฟ้าวัดได้ สิบจุดสี่ วินาทีครับ ผลทดสอบประสิทธิภาพเบรก เบรกในเมือง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งเราวัดได้ สิบสี่จุดเก้า เมตรที่ หนึ่งจุดศูนย์ จี ครับ และเบรกนอกเมือง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงศูนย์ เบรกจนรถหยุดนิ่งเช่นกันวัดได้ สี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เมตรที่ ศูนย์จุดเก้า จี ครับ เรียกได้ว่าประสิทธิภาพเบรกที่ออกมาหรือว่าผลทดสอบเบรกที่ออกมานะครับ รถยนต์รุ่นนี้มีประสิทธิภาพหรือว่ามีผลทดสอบที่โดดเด่นมาก มีระยะเบรกที่ไว้ใจได้รุ่นหนึ่งในตลาดเลยทีเดียวครับ ระดับเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารเราเปิดแอร์แรงลมเบอร์หนึ่งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส เหมือนกับการขับใช้งานทั่วไป ความเร็วคงที่ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสอง เดซิเบล ความเร็วคงที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบสี่ เดซิเบล ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงวัดได้ หกสิบหก เดซิเบล และความเร็วคงที่ หนึ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง วัดได้ หกสิบแปด เดซิเบล เอ ครับ การทดสอบของเราเป็นการทำงานแบบเหยียบคันเร่งลงไปครั้งเดียวเต็มๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นการสั่งงานของลิ้นปีกผีเสื้อก็จะทำงานหรือว่าสั่งงานเพียงครั้งเดียวเท่านั้น แตกต่างจากการใช้งานทั่วไปนะครับ ที่เราจะคอยแตะคันเร่งหรือว่ายกคันเร่งถอนเท้าออกจากคันเร่งแล้วก็เหยียบลงไปบ่อยๆ ซึ่งการใช้งานแบบนี้นะครับ ก็จะเห็นประโยชน์ของกล่องคันเร่งไฟฟ้าได้มากกว่าผลทดสอบที่ออกมาครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในห้องโดยสารของ Toyota Yaris รุ่นใหม่ เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ Sport Premium Package รุ่นนี้ภายนอกตกแต่งสีทูโทนเข้ามา และก็ภายในห้องโดยสารนะครับ มาลงรายละเอียดภายในห้องโดยสารรุ่นนี้กันครับ รายละเอียดภายในห้องโดยสารนะครับ จุดที่ดูแตกต่างกันไปก็คือ หน้าจอเป็นหน้าจอสีขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และก็ Android Auto ครับ นี่ครับ เราลองทดสอบการเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือว่าโทรศัพท์มือถือแบบ iOS ครับ เสียบไปแล้วนะครับ เชื่อมต่อทันทีก็จะมีแผนที่นำทางที่เป็น Google Map ขึ้นมาทันทีครับ นอกจากนี้นะครับนี่ครับ เมื่อเราเข้าในตำแหน่งเกียร์ถอยหลัง ก็จะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็เส้นกะระยะติดตั้งมาด้วยครับ ด้านพวงมาลัยพวงมาลัยดีไซน์แบบ สาม ก้านหุ้มด้วยหนังนะครับ แล้วก็มีดีไซน์ออกแบบให้สามารถจับได้อย่างกระชับมือครับ ส่วนรายละเอียดของพวงมาลัยนั้นพวงมาลัยนะครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดควบคุมที่เรียกว่า Multi Function ฝั่งซ้ายก็จะเป็นชุดควบคุมเครื่องเสียงเป็นหลัก ชุดควบคุมทางฝั่งขวามือก็จะเป็นชุดควบคุมจอ Multi Information Display เป็นหน้าจอสี แล้วก็มีการแสดงข้อมูลต่างๆ เอาไว้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็น Lane Departure Warning นะครับ หรือว่าระบบเตือนเมื่อรถออกนอกช่องจราจรนะครับ ตรงนี้ก็จะถูกติดตั้งเอาไว้ รวมทั้งระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ทันทีที่ตรวจพบว่ามีความเสี่ยงที่จะเกิดการชนนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาให้เราเบรกนั่นเองครับ ด้านระบบปรับอากาศเป็นระบบปรับอากาศที่ทันสมัยนะครับ แบบอัตโนมัติหน้าจอเป็นดิจิตอลครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังมีไฟเตือนเข้ามานะครับ เป็นไฟสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัยก็จะมีเซ็นเซอร์เตือนขึ้นมาบริเวณชุดควบคุมหรือว่าด้านบนของชุดควบคุมระบบปรับอากาศด้วยครับ ส่วนกระจกมองหลังนะครับ ติดตั้งกระจกแบบตัดแสงอัตโนมัติมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน นอกจากนี้รถรุ่นนี้นะครับ หรือว่ารุ่นท็อปก็ยังติดตั้งกล้องบันทึกภาพหน้าหลังมาให้ด้วยนะครับนี่ครับเป็นกล้องบันทึกภาพของ Toyota ที่ติดตั้งมาอย่างครบครันในรุ่นท็อปครับ ความสะดวกสบายอื่น ๆ ที่ให้มาก็จะมีนะครับปุ่ม Push Start Stop เครื่องยนต์ที่ให้มาด้วย แล้วก็ช่องเสียบชาร์จไฟก็จะติดตั้งเอาไว้เป็น Power Outlet สิบสอง โวลต์บริเวณเบรกมือ แล้วก็ด้านบนนะครับ หรือว่าบริเวณเครื่องเสียงก็จะติดตั้งเป็นช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี ให้มาอีกหนึ่งตำแหน่งครับ รายละเอียดเบาะนั่งด้านหลังเบาะนั่งยังมาพร้อมกับหัวหมอนที่สามารถปรับระดับได้ถึง สาม ตำแหน่งด้วยกันครับ นอกจากนี้นะครับเข็มขัดนิรภัยที่ติดตั้งมานะครับเป็นเข็มขัดนิรภัยแบบ สามจุดสาม ตำแหน่ง และก็ยังมาพร้อมกับ ไอโซฟิก สอง ตำแหน่งด้วยครับ รวมไปถึงนะครับถ้าใครต้องการที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านหลังยังสามารถปรับพับเบาะในแบบ หกสิบ สี่สิบ ได้อีกด้วยครับและก็ยังมีช่องเสียบชาร์จไฟแบบ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งนะครับขนาด สองจุดหนึ่ง แอมป์มาให้สำหรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยครับ จากการขับทดสอบมานะครับต้องบอกได้เลยว่าเบาะนั่งดีไซน์ได้อย่างลงตัวนะครับนั่งได้สบายจริงๆเราขับไปกับกรุงเทพชลบุรีถือว่านั่งได้อย่างสบายทั้งบริเวณเบาะรองนั่งแล้วก็บริเวณพนักพิงด้วยครับ นอกจากสมรรถนะที่มีการตอบสนองที่เพียงพอกับความต้องการแล้วอัตราสิ้นเปลืองของรถยนต์รุ่นนี้ยังทำได้โดดเด่นนะครับเราทำเอาไว้ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับการใช้งานปกติหรือว่าการใช้งานในชีวิตประจำวันครับในช่วงท้ายผมก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนะครับที่เอื้อเฟื้อรถยนต์รุ่นนี้มาให้ผมได้รีวิวพร้อมกับทดสอบสมรรถนะให้กับผู้บริโภคได้ทราบนะครับว่า Toyota Yaris โฉมใหม่มีอะไรที่โดดเด่นและก็น่าสนใจบ้างครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ